ໂກ.
สบายดีปีใหม่ FC เบิดซุผู้ซุคน มาพบมาพ้อกับช่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่าเนาะทุกคน มื้อนี้ทุกคนมาบ้านแล้วกะสิไปเอาน้ำเนาะ ซื้อน้ำนะทุกคน ซื้อน้ำอยู่พู้น อันสั่งน้ำดื่มสะอาดให้เขาเจ้าเอามาส่งเนาะ แต่ว่าเฮาต้องได้ไปเอง แล้วก็เฮาก็ขับรถต๊อกๆ ไปเอานะทุกคน แล้วก็ไปกับเอื้อยแน่เนาะ เอื้อยแด่ แล้วก็น้องฟิล์มแด่ แล้วก็กำลังสิไป
ໄປເອົາຢູ່ໃນບ້ານນີ້ເນາະ ສາວຕູນ.
ເອົາຢູ່ໃນບ້านนี่ แต่ว่าเฮาต้องเอากระบะคอยาวไปเนาะ ไปเอาน้ำนี่จ้าทุกคน อีกจักหน่อยถ้าเอื้อยมา เดี๋ยวเฮาสิจะตัดไปเลย อุปกรณ์เขาพร้อมแล้วนะทุกคน อันนี้คือกระแจเนาะ กระแจอันสำคัญ.
ກະແຈອັນສຳຄັນ.
ເພິ່ນເປີດແລ້ວ.
ມາ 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 ຂີ່ລົດໄປເອົານ້ຳເພິ່ນ ອ້າຍສຸກ ແລ່ນ ຊິລາກເກີບເດ້.
ไปแล้วนะทุกคน
ไปกันเลย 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 ผู้บ่าว ผู้บ่าวโตงาม โต
ປ່ຽນມືຂັບກ່ອນ. ເອີ ຂັບ ຂັບ ຂັບ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍມາຮອດເຮືອນບ່ອນຊື້ນ້ຳແລ້ວເນາະ. ນ້ອງຕິກໜ້າກໍມາ ນ້ອງຟິມ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ເນາະ ເຮົາມາເອົານ້ຳເນາະ.
ນີ້
ທຸກຄົນມາຮອດແລ້ວ.
ອີລາລີແມ່ນປ້າຕຸນ ປ້າຕຸນໜັກໄດ໋ ທັບໂຫໄດ໋.
ໂອ້ຍ ຈະຍົກນຳໄດ້ນະ.
ອີລາລີກ່ອນຍົກບໍ່ແພ້.
ຈັກຕຸກລະ 10 ບໍ່?
เอ้า เขาอีเอ็ดอันนั้นยังมีพ่อกินไม่ยังสักหลายมือ
นักบ่ชาวตุ้น
นักนะ ได้บ่ทุกเนาะเดี๋ยวเฮามาหลายก็ยากเฮา
มัน มันมีเสมอ โอ้ยบ่หมูเอ็ดมัน นั้นแหละอันนั้นน่ะ
ตกได้อีลา จับแน่นๆตกหงายหลัง
<coughs> มาพี่
บอก ตุกนะ
ลุกกันมาส่งมันหมด
มันเบิดแล้วมาช่องแล้วนะน้อง
ไปเมย <laughs> วันนี้สิเป็นคนขับนะทุกคนรู้สึกเมย
ติดไอ้บ้างไม่ติด
นี่ทุกคนวันนี้กลับแล้วทุกคน
ใหญ่แล้ว เป็นบ้าวแล้วเนาะฮะ
<laughs>
อ๋อ มาลำใหญ่เงินที่ป้าเบนแล้วเนาะ
อืม
โคตรเป็ดเนาะ อ๋อเป็นน้อย
พูดพอดีกลุ่มเป็ดน้อยพอดี
ที่นักสองเนี่ยจะเป็นบ่ายเนาะ ที่ไว้ยะมันฮอดไว้
ขากลับทางนี้นะทุกคน อันนี้ก็คือพี่สาวหรือว่าพี่ชายนะ พี่สาวก็ได้พี่ชายก็ได้นะ เรียกได้ทั้งสอง
มะพร้าวเขาจะเยอะเลย
เนาะ นะขอซื้อเอาน้ำขาวนี่เป็นเพอ
เอ็ดเข้ามา
หอยสาวเอาแน่
เออมะพร้าวไม่ชื่อบอก
ทราบวะ
ซื้อมะพร้าวน้ำหอมซื้อเศร้า
มาไฟย่างนี่น้อย
มาไผ่สุกเลยสู้ มันสุกบ่นะลืมเออมันแห้ง
แห้วและอันนั้นนะ ไก่ย่ำซุปมันแห้วอ๋อมันเป็นซอสประเภทดอกมันน้อย เอามาพักเลย
ขี่รถ วีโก้ข้อยาวนะทุกคนไปเอาน้ำ ตอนนี้ก็กำลังสิฮอดเฮิรน อันผู้นี้ก็ไปน้ำ นี่ก็ บรรยากาศบ้านก็สิประมาณนี้นะทุกคน
ไปซื้อเอาอยู่ห้องนะห้อง
ตอนนี้ก็ฮอดแล้วทุกคน
เออเอา
ก็สิเก็บเอาน้ำลงแล้ววันนี้นะ
นั่นแหละ
ติ๊กหน้ามาฮอดแล้วจ้า
เอฟอยู่นะเช้านี่ผัดคือเห็นในวิดีโองามมางามแบบวันนี้ผัดตะผมลงละอยู่
มาพี่ ติ๊กหน้าสบาย FC ก็ลูก สบายดี FC มาแต่ซื้อน้ำ เนาะ
ไม่ทำมันที่จะไม่ทำแล้วมันเห็น
มาฮอดเฮิดฮอดซ่าแล้วทุกคนเอ้ยไปเอาน้ำกับวันนี้ก็มาล้างจอกก่อน
ตรงนี้ละล้างพอดีนะไอ้ก่อนย่างจานเนาะมื้ออื่นจากล้าง
เหลือแล้ว
ย่างจาน น้ำก็มีเปิดไว้เนาะไอ้ก่อน
น้ำไม่เลยนะ
เอาน้ำนี่มา ไว้นี่แหละเอ้ยอยู่ตลอด
บ่อีล่า ล้างก็จังแปะลงไป
บ่ล้างแล้วก็ยังมาเซอร์นี่แล้วก็ไล่
ปลาปิดดูก๊อกเปิดดูก๊อกนะปลา เปิดดู เปิดนะแม่ปลาเยอะเป่งน้ำนะ
ที่ของบ้านกับเสียงตู้บึ้นๆนะทุกคน
ก็
พระเจ้ากินสงกรานต์ปีใหม่นะเสียงตู้บึ้มๆ เป็นตะโมนได้ค่ะเจ้านะทุกคนได้กินเบ แต่ว่าคอยจะเป็นเถอะปีนี้เบี้ยเบก็เลิก เข้าแล้ว ก็เลยเบี้ย ป้าพ่อแก่งว่ามาได้พยอดพักแล้ว เต็มแล้วได้น้ำนะ
คือมีอันแข็งๆลึกๆ คือสักผ้า สะอาดแล้ว
สะอาดแล้วนะล้างไหลแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ใส่ปิ้ง ใส่เหมือนคนเลย ใส่เหมือนคนล้างเลยจ้ะ ผู้ใดต้องการพนักงานล้างจอก <laughs> บอกได้เดินไปสมัคร เป็นพนักงานล้างจอก สิได้อยู่บ่เนาะไอ้จอกเขาแตะมันก็ตัดเงินเดิน ได้เลย ไปทุกคนมันก็เอาไปไว้แหละ
ได้เลยลูก ให้มันตามไหม มันเฮได้ลูกถือจะดีไหม
มาเมื่อวานนี้นะ
ไปรุ่นว่าความเดียวป่ะ
เขามาก่อน
เดี๋ยวหักไปตกเถิงไอ้ข่าว
มันซึ่งมาได้เลยว่านะมันก็พาเลย
ไล่เด้
ถ่ายคืนกันทุกคนตอนนี้กัน
เต็มอยู่บ่จอก
เห็นจอกอยู่บนนี้กัน
มีเต็มแล้ว
กันตึมเนาะ
จอกไปโต้ง
พ่อกับตรงนี้
อืม
ว่าจะเปิดก็ได้นะ
เคยขายกับมึงเคยขายมันเนี้ย เบิ่งทางไหน
โอ้ได้ฮอตโซ่จอกน้อยเลย
สู้แกนอกก็มันเบิ่งเอา
ยิงสู้บ้านค่อยนะทุกคน ปั้นน้ำแข็งใส่เอาน้ำตัวเลยล่ะ
เอาตัวเหลือตัวซี่คือตัวแดง
เอาสีเพราะ สีแดงบ่
แม่มีมาบ่วิน
แม่จะมาที่ ได้มาเต้นปีใหม่เนาะ ได้ประกาศ
แม่ว่าจะได้ต่ำชื่อพักกันก่อน
พักกันจ่องเพื่อหมูทีมเด็ดไหม เซอร์อีนมนะมันมีว่า
เขาบอก
อืม
ว่าอร่อย
เอาไหม
เอามาละ
เอาไหม เออมึงกับแบบนั้นดิ อยากเล่นมือประตูบ่
<laughs>
ขยะยังมันก็ยากนะ
จ้ะ
แม่
กินมาปั้น แม่กินมาปั้น
ป้าไปล้างเฮ้อ แกะเอาอันนี้มัน แกะเองอ่ะ ฮะ
เต้นมันแล้วมาชู
เยอะบ่กินซ้ำโมถามที นะไอ้กอบกะ มามากิน
แห้งเพื่อบ้าละแห้ง
มวยเต้นแล้วก็
ได้ประกันจ้องเอาบ่
นี่คือเขาลิ้นสงกรารเมาแล้วทุกคนนี่ ไอเปิบคนลอกกับไอกอบคนเท่
คนโลกประจำบ้านบึงนะ
กอบคนโกชิโยบันทามีแตะโกไปหน้าเงินจีใส่ก็บ่มี
เอาแล้วเรามันเมาแล้วเด้
เอาโหเยอะ
น้ำมูมีเงินได้เสียจ้า
เฮ้ยในล่ะปั่นเอ้ยนะกา เอ้ยเสยตังมีมีมาเฮ้ยเส
ไม่เงินแบ่งเดี๋ยวเช้านี้นะ
ขาต่ำเด้อ
ไม่เงินแบ่งเดี๋ยวเมื่อเช้านี้ มาทุกคนตอนนี้ก็ กินต่ำมีเนาะ
สูบเมื่อวานนี้เบ่งนึงแล้วกันเหี่ยวอันทางเทิงมันนะคะ
ต่ำมี่หรือต่ำมาม่า
บ่อันนี้อันเรื่องว่าน้ำมุกกำลังจะไปสู้ผัดมุก
ยิ้มฮะ
ปลาแล
อันนั้นพอมันแรก
เฮ็ดแซ่บๆเด้อ
แซ่บ
เอาแซ่บๆสุดสีมือเลย
อีต้นมาซาเอาเมื่อนะเพิ่น
นี่ทุกคน
นะยูเฮิร์นนี่ล่ะ
นี่ทุกคน
สูบอยู่บ้านนี่กะ
มากินตำมีน้ำกัน
แซ่บ ตอนนี้น้องฟิล์มกำลังซิมรสชาติตำมาม่า
อร่อย
ต่อไปปลาแลจัดการ
แซ่บ
เฮ้ยกินตำ
หน้าพักกราฟนาวไหม
มาทุกคนมากินตำ กินตำมี่
แซ่บบอกแหละ กินแน่คำหนึ่ง
กินตำหมี่เงิน YouTube ได้ไหมนะ ถูกหาที่บ้าน
จีมึงมีมือเฮาบ่มีทางเฮาคนได้ทางมีว่าง
ไม่ใจอะไรดี
มา
มาเด้อมีบ่อนว่างเด้อ
แหว
มามามา
ยืนอยู่นอกก็ขึ้นน้ำลายเอาก็อิ่มเนาะ
ยังเอาโหชุมมีบ่อนว่างขนาดจะได้แขนมันยังมีลมนะ
ยืนขึ้นน้ำลายอะไรก็อิ่มแล้วบัดนี้
ยืนมึงชื่อ
กินได้เอาบ่
ไม่ใช่ข่าวเลย
ได้เฮ้อแล้วเอามากันอะไรฮะ
บ้าโลกไปหาปลามาบัดหนีไหมล่ะ โอ้ย กูก็เมื่อเฮิรนแล้ว
ไม่กินแล้ว
โอ้ยมาเห็นเพื่อละ
ดอกปะโก
มามาทุกคน
มาลูกลอยเธอ
พาเดวเฮ็ดพี่เลย
เห็ดขนมโรตีกรอบ
ขนมโรตีกรอบทุกคนข้อจะไม่เคยกินจักเธอเดี๋ยวค่อยสิมาลุ้นเบิ่งเนาะว่า มันสิเป็นแนวเลย ซื้อมาแต่ไทยพวกนี้นะมาจากกรุงเทพ นี่ผสมแป้งเขาเลยนะทุกคน ขั้นตอนนี้ก็กำลังผสมประสานนะให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังนะทุกคนพากสิเบิ่งสูตรก่อนที่สิ
สูตรนี้มาจากอินเดียโดยเฉพาะ
แล้วก็สิอัน
เซียน เฮ็ดสูตรน้องที่น่ากินเนาะ
เอาหมุนมาทางนี้อันนี้
ใส่สินก็ยัด
นี่แหละน้ำอันน้ำมันอะไรน้ำจักซีดแหละอันนี้ยังไม่แจ๊
น้ำโน่น้ำจักซีดกินแล้วก็มันยืน
จากวัดได้เนาะเลยมันเต็มแฮน
บ่ได้
อันนี้ผัก
ละห้า
เขาซื้ออยู่ตลาด
หน้าตานี่กับอีเมเฮลล่า
ไปคือผู้รักมันจะเฮ็ดแซ่บ
เฮาได้ยินอีเมจมว่าลูกเต็มเฮินอีเมเอ็ดกินเธอคือเก่า
กินสีมือแม่เด้
เอออันนี้ก็ไม่ได้กินอะไรไม่ได้กินประมาณปีนึงละปีปลาย
ปีปลายเลย
วันผมยากวันนี้ยังมีมาพบได้นี่จ้ะ ยังจะโค่นวะ
รวมยากดีว่ะ
มื้อนี้คือค่อยงดน้องทุกคนงดแต่กิน
จะโค่นวะสภาพนี้อีเมะจะโค่นวะนะ
เจ็ดบ่แม่แปด
เจ็ด
เจ็ดคน
สมัยตะเก้าเด้มีไฟฟ้าได้ลูกโดกได้อยากคุ้มกับมี
ขึ้นปะ ภายในเสิร์ฟแล้วบ่แม่เสิร์ฟ ภาย
หมู่บ่อยากให้เกิดแล้วก็ยังอยากมาเกิดอยู่
ลูกชายก็มานำ
เอาแต่อยากมาเกิดย่านบ่ได้เกิด
โนดเหิงแท้จังทอดนะ
เออ
นวดประมาณ 5 หรือ
ได้
10 นาทีแล้วก็ทิ่มไว้
แล้วก็ทอดอันนั้นนะบ่
หืม
จ้า
หน้าปลารุ่นเฮ็ดอันนี้นะเคยเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ
ครัวอยู่พุ่นก็พอแห้งแล้วปากเปียกปากแฉะก็มีอยากมาคั่วอยู่พี่
มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่จ้า
โรตี
มาดูดิ
โทรศัพท์หมู่เอาให้เพิ่นหมู่เอาไว้นะตะตัวเอาไว้นะ
ติ๊กหน้าก็
เอ็ดโรตีกรอบปลารุ่นเฮ็ดนะปลารุ่นเฮ็ด
นะ
ไปขนม
โดยเฮ็ดขนมเฮ็ดโรตีกรอบ
ปลารุ่นเฮ็ดขนม
อ๋อโอเคขนมนั้นแหละ
เฮ็ดขนมเฮาติ๊กน่ากิน
คือติ๊กหน้าเฮ้ยเอ้ยไผใหม่ซิม
อืม
ว่าถ้าแซ่บก็คิดฮอดฝีมือปลารุ่นแล้วแหละ
อืม
ปลารุ่นกลับไทยก็คิดถึงฝีมือปลารุ่นแล้วแหละ
อืมเนาะเอ้ยไหมเนาะ
อืม เคยน้ำน้องไหมลูก
ยังไปอัปเดต
ตอนนี้ก็ทุกคนยังขั้นตอนอัน ทอด
เวลาเขาซื้อเลขซื้อหยังกระตุกก็ให้โอนเขาอันนี้ก็ได้
เนาะ อัน เฮ็ดโรตีแห้งติ๊กหน้าติ๊กหน้ามานี่
โรตีเฮ
โรตีกรอบเชื่อ
ว่าเอาหมดเลยความแซ่บมันโรตีเฮ
โรตีกรอบ โรตีแห้งเอ็กคือไปตาแดดนี่ละโอ้โหมด
พี่สิบ่ได้กินง่ายเลย
<laughs> ว่าไหม
ตะมืออื่น
อัน โรตีอันนี้ก็ทุกคนโรตีกรอบเนาะ
โอ้อาหารอินเดย์ได้นี่นะ
ยังขั้นตอนทอดเนาะ
มันทอด
อาหารอินเดย์นะโรตีกรอบ
เออ ยังทอดหน้าติ๊กหน้าก็
เรื่องการเฮ็ดขนมก็เห็นบ่ตื่นยังบ่ได้เบิ่ง
การเฮ็ดขนมอยากให้แซ่บก็ต้องมีอันนี้นำได้
หอมได้หอมไปก่อน สูเนาะแก้มมุนแล้วติ๊กหน้าหอมหอมมาอีก
อืม
หอมมาเลยหอมนะ
เบิ่งดู นี่การเฮ็ดขนมแซ่บแบบนี้ได้มีอันนี้ซอยนี่
นะ
สั่งขี้มูกออกมาตอนอันยำน้ำเนาะขี้มูกย่อยขี้มูกเยี่ย
แพงอะไรบัดปลารุ่นผัดบ่แพงนะ
ปลารุ่นกับปลาแหล่ที่ไอ้มีอันนี้นำ
โรตีกรอบ เนาะกินแก้มเนาะ
คนมันสิแซ่บก็ต้องอันนี้นำเด้
วันนี้ก็สิได้อันนั้นแหละ
ถ้าได้ทอดได้บัดนี้
ถ้าเบิ่ง
นี่ลงหม้อแล้วทุกคน
หนึ่งสองกำลังนะทุกคนสิฮอดขั้นตอนแล้วนะสิได้กินละ
ป้าปลาแลเสิร์ฟหมดเลยบ่น้ำมันนะ
บ่ได้อันเด้ยัง
โดย
อุ้ยเขาลืมเหยื่อ
ว่าเห็ดเบิด
อะไรล่ะ
บ่วงให้เจ้าเฮ้ยย่างกับมันทับกล่องน้องนะ
ไหลมาลอด มั่วท่านได้เอารถจักรเฮาสำเนาสู้
เออไฟแห้งโพดนี่แหละ
เห็ดเบิดเลยว่ะ
หมามาละ
เฮ็ดมาเลย
กินเบิดสม
ตาย โบกนี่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 
เอาตัวนี้
ตายไหม
ไฟแห้งโยเอาอ้อเฮ้ยฟืนนะกันนี่แหละฟืนอยู่หลุมมันนะ
น้ำมันมันหอน
น้ำมันมันร้อนโพดแต่หึงนะ
ตอนนี้กับกำลังอันนั้นนะ
ตอนแรกมันกรอบโพดแล้ว
ตอนนี้กำลัง
มันฟูโพดแล้ว
จะได้กินแล้ว
น้ำมันร้อนเกินไป
มันฟูแห้งบ่อันนี้นะ
อืม
เซอร์บ่นมกันหรือบิดิเซอร์หรือว่าหาดนมตั้งหะ
ผู้เลยจะกินนมก็เอาไปจิ้มนมผู้เลยไปเยอะหั่นนมก็ยังสิเคิบน้ำตาล
อืม เออ
น้ำตาลก็เสริมแล้วน้ำตาลก็คือ
น้ำตาลเสริมเอา
น้ำตาลอันนั้น
นี่คือก่อนตัวนี้เนาะ
อืม
ได้เอาตัวนั้นนมน้ำไหม
อืมกินขนมกรอบ
เยอะ
ๆเยอะก็คือมันชุกปลาแรทอดชุกก้อน ชุกอยู่ภาษาปลาแร <laughs> เพิ่นกินเมิดบ่จะได้หลายนะ
กับไอ้ไม้กินมดจับจับ
ครับ เอ้ยใหม่กินมาแซ่บ
กรอบกรอบกรอบเลยดิ ไอ้แม่เยอะเยอะเยอะ
มันยังฮ้อนอยู่ เพราะมันเย็นก่อน ยังมันโละลีน นี่นะทุกคน ขนม ขนมก็กำลังเสร็จแล้วนะ
ก็นมกำลัง
นี่ก็คือเด็กน้อย นอนดึก
นั่งดึก
นอนดึก
ตีกรอบ
อันนี้ก็สุกแล้วนะทุกคน ฮ้อน ผู้เยอะกันอยู่แต่เพิ่ง
ฮะ เจ้าเห็นว่ามันอยู่
อยู่ตู้เย็น อยู่ตู้เย็น
อยู่ตู้เย็น
นี่ทุกคน
มันอยู่ในขวดนะแม่ใหม่
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือแล้วแล้วนะ บัดนี้ก็ไปกินจิ้มนมเนาะ ทุกคน มาวันนี้ข้อยก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อทุกคน บ๊ายบาย